แบงค์อาทิตย์ประกบคู่แพนเค้กเขมนิจในละครสงครามเงิน สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม หลังจากที่ขึ้นแท่นว่าเป็นดาราอิสระอย่างเป็นทางการ บริษัท Change 2561 ก็ไม่รอช้า เป็นเสือปืนไวก็ได้คว้าตัวพระเอกสายดราม่าอย่างแบงค์อาทิตย์ ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ ขึ้นแท่นพระเอกประกบคู่นางเอกในดวงใจอย่างแพนเค้กเขมนิจจามิกร มาร่วมงานด้วยกันเป็นครั้งแรกในละครเรื่องสงครามเงินทันที ซึ่งงานนี้หนุ่มแบงค์อาทิตย์ยังได้เปิดเผยในความในใจมาว่าต้องขอบคุณพี่ชอตพี่เอสและบริษัท Change 2561 มากๆนะครับ จริงๆผมก็ได้ดูงานของ Change 2561 มานานแล้ว ยิ่งตอนนี้ได้มาร่วมงานรู้สึกตื่นเต้นมากครับ ซึ่งในเรื่องนี้เราได้เปลี่ยนแปลงบุคลิกเยอะมาก เพราะตัวละครตัวนี้ฝีมือดีหลายๆอย่างอยากให้น่าเล่น แล้วที่ดีมากๆต่อใจเลยก็คือได้มาร่วมงานกับพี่แพนเค้กเขมนิจนางเอกในดวงใจของผมเลยผมอยากฝากแฟนๆให้รอชมผลงานของผมในละครเรื่องสงครามเงินกับทางบริษัท Change 2561 นะครับ จะมีหลากหลายอารมณ์มากๆในปี 2023 นี้รอติดตามชมกันนะครับ เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มของทางช่องเจ็ดสีที่หมดสัญญากับทางช่องแล้วผันตัวมาเป็นดาราอิสระนั่นเองนะครับผมรอติดตามผลงานของเขาหนุ่มแบงค์อาทิตย์และสาวแพนเค้กเขมนิจในละครเรื่องสงครามเงิน